การสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ก่อให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกันครับ สำคัญเลยนะครับคือหนึ่งถ้านักเรียนมีหลักที่ครูบอกให้นักเรียนทั้งหมด6ข้อเกี่ยวกับความต้องการของตัวบุคคลแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถเข้าใจเขาได้ที่เราเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเอง นักเรียนจะนั่งอยู่ในใจเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมห้องได้อย่างไรขอให้นักเรียนยึดหลัก6ข้อ คือ1ไม่ชอบให้ใครตำหนิ2อยากมีชื่อเสียงเด่น3ชอบคนที่มีอารมณ์ดีมากกว่าอารมณ์เป็นไงครับอารมณ์เสีย4ไม่ชอบให้ใครโต้เถียง5อยากให้คนอื่นเคารพนับถือและยกย่อง6ชอบเห็นการกระทำผิดแล้ว บอกว่าเป็นไงครับ ขอโทษและยอมรับว่าผิด เนี่ยคนเขาชอบ6ข้อนี้ดังนั้นการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยที่มีความเข้าใจกันเนี่ยนักเรียนจะต้องนำมาซึ่งความรักด้วย นะครับและความร่วมมือ ดังนั้นการสร้างความร่วมมือ กับการอยู่ในสังคมให้มีความสุขได้ นักเรียนต้องปฏิบัติครองตนทั้งหมด6ข้อแล้วนักเรียนก็จะมีความสุข นะเดี๋ยวครูจะบอกวิธีการครองตนที่ดีอีกข้อหนึ่งและเป็นข้อที่สำคัญต้องมีการปรับปรุงตัวเองและการปฏิบัติตัวกับผู้อื่น นะครับ ต่อไปครับจดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่า มาดูที่ตัวเราก่อนเราจะมีวิธีการปรับปรุงตัวเราอย่างไรบ้างมันมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับนักเรียน คือถ้าเรามองคนอื่นเนี่ยครูอยากให้เรามองตัวเราเองก่อนนะวิธีการของการสร้างตัวเองเนี่ยเรามีวิธีการสร้างอย่างไรบ้างเขาบอกว่าการสร้างตัวเองและปรับปรุงตนเองเนี่ยคือหนึ่งต้องรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ จริง เรื่องนี้ต้องสร้างตั้งแต่วัยเด็ก และตัวเราเองเช่น หมอนผ้าห่มเตียงนอนตื่นมาไม่เคยหันไปมองเลยลุกออกจากเตียง1 ปีผ่านมาไม่เคยซักไม่เกินพลิกหมอนถ้าเปลี่ยนหมอนเปลี่ยนผ้าปูที่นอนจำกลิ่นตัวเองไม่ได้นอนไม่หลับ อย่างนี้ได้ไหมครับไม่ได้นั่นก็หมายความว่าสุขปฏิบัติในเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ดีไม่มีความรับผิดชอบนะครับต่อตนเองมาโรงเรียนก็โดดเรียนหนีเรียนไม่สนใจเรียน ชอบหยิบ เล็กขโมยน้อยจากเงินพ่อแม่ในกระเป๋า อย่างนี้ไม่ดี นะครับไม่ดี อย่างนี้เป็นการสร้างนิสัยไม่ใช่เด็กไทยเป็นคนขโมยหรือที่เราเรียกว่าขี้ขโมยนั่นเอง 2. ฝึกเป็นคนร่าเริงแจ่มใสมีอารมณ์ขันเขาบอกว่าคนเราเนี่ยหัวเราะวันประมาณ10 ครั้งก็ดี นะครับครั้งหนึ่งประมาณ1 นาที เนาะ ปวดกรามไหมปวดกราม เขาบอกคนเราหัวเราะเนี่ยอย่างน้อย14 ครั้งเนี่ยโหมีความสุขมากอายุยืนครับ เซลล์ต่างๆยั่งยืนด้วย ถ้านักเรียนเครียดเซลล์ตายไหมครับ ตายนะครับสังเกตที่คนเครียดมากๆผิวหน้าเป็นไงครับ เหี่ยวย่นไม่มีน้ำไม่มีนวลอย่างนี้เป็นต้นนะยิ้มทำสร้างอารมณ์ขันเดินผ่านต้นไม้เห็นต้นไม้มันหักก็หัวเราะนะครับ เห็นสุนัขมันควบก็ยืนยิ้มให้มัน ถ้ามันเข้าใกล้150 เมตรในรัศมีที่ควบหนีไม่ทันเป็นไงครับขึ้นต้นไม้แล้วก็หัวเราะ สร้างอารมณ์ขันไงครับ พอครูก็ทำโทษเราให้วิ่งรอบสนาม50 รอบ วิ่งไปด้วยขำไปด้วยหัวเราะไปด้วยนะครับจาก50อาจจะเหลือแค่10ก็ได้อย่างนี้เห็นนะ 3. รู้จักใช้เหตุผลไม่วู่วามและยอมรับคำติชม เรื่องนี้ดีครับคำติชมเป็นการสร้างและการพัฒนา การพัฒนาก็คือการส่งเสริมพัฒนาให้มีความเจริญก้าวหน้า มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเราเรียกว่าพัฒนา ถ้าไม่พัฒนาก็คือคงสภาพหรือด้อยกว่าเดิม ดังนั้นการติชมเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องได้รับจากเพื่อนๆของตัวนักเรียนเองและได้รับจากครอบครัวและที่สำคัญได้รับจากสังคม เพราะมันสะท้อนถึงพฤติกรรมของคนในชุมชนนั้นๆเข้าใจไหมครับเด็กดีได้จะต้องอยู่ในสังคมที่เป็นไง ดี 4. มีความมั่นใจในตนเองและไม่เชื่อคำยุยง ข้อนี้สำคัญ เด็กวัยรุ่นปัจจุบันนี้มักจะเชื่อคำยุยงส่งเสริมจากกลุ่มเพื่อนๆเพราะเพื่อนมีอิทธิพลกับใครมากที่สุดครับ ตัวเราเองมากที่สุดดังนั้นเราต้องแยกแยะให้ได้ว่าไอ้คนที่มันยุยงส่งเสริมให้เราโดดเรียนหนีเรียนสูบบุหรี่เล่นการพนันเสพยาเสพติดพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีควรตำหนิและควรปฏิเสธอย่างรุนแรง เพราะถือว่าเขาไม่รักเรา ชวนเราไปมีเพศสัมพันธ์นักเรียนบอกว่าดีดีไหมครับ ดีเพราะเรียนรู้ศึกษาไว้แล้วว่าการมีเพศสัมพันธ์คือการสำเร็จบรรลุนิติภาวะทางโลก ได้ไหม ไม่ได้เพราะเพื่อนเมื่อกี้ที่บอกไปสุกัญญาบอกว่ายึดวัฒนธรรมเป็นหลักใช่ไหมครับมีเพศสัมพันธ์คืนหนึ่งจะต้องนอนให้ได้5 คน อันนี้วัฒนธรรมที่ ผิดแปลกไป หรือที่วัฒนธรรมที่บอกว่า ไปเที่ยวสัมสอนทางเพศ เรา จะบรรลุความสำเร็จของความเป็นชาย ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงบอกว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวตอนกลางคืนไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ เพื่อไปล่อผู้ชายมาข่มขืน มันขัดวัฒนธรรมไทยไหม ขัด ฟังดูแล้วน่ากลัวเกิดขึ้นไหมครับ เกิดขึ้นแล้ว เขาบอกว่า ผลจากการศึกษาพบว่า อิทธิพลที่มีต่อทัศนคติของการมีเพศสัมพันธ์ของเด็กวัยรุ่นครูย้อนมาตรงนี้ครับ อันนี้ตัวเรา นะครับอันเนี้ยคือตัวเรา ตัวเราเนี่ยมันมีองค์ประกอบ แบบรวดเร็วนะครับ แบบรวดเร็ว ผู้หญิงผู้ชาย เขาบอกคนเรามีมโนภาพและมีจินตนาการครูยกตัวอย่างให้ อันนี้เกี่ยวกับการเรียนการสอนเหมือนกันนะ มนุษย์คนเรามักจะมองภาพลวงตานะครับอันนี้คืออะไร ครับถ้าครูเห็นครูก็ต้องบอกวงกลม มีกี่วง สองวง ถ้าครูบอกว่ามาห้อยเป็นอย่างนี้ นักเรียนก็มองเป็นจมูกเห็นไหม ถ้าครูห้อยมาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม นักเรียนก็เปลี่ยนแปลงคิดจินตนาการไปเรื่อยๆแต่ถ้าครูเติมตรงนี้ลงไปล่ะครับ โอ้โห น่ะเห็นไหม เป็นอะไรครับ เป็นแมว เป็นลิงคือครูบอกว่าจินตนาการของคนเราเนี่ยมันมีชีวิตครับ ใช่ไหม จินตนาการทำให้เกิดชีวิตนักเรียนจินตนาการในเรื่องของความสุขนักเรียนก็มีความอะไรครับความสุขนักเรียนจินตนาการว่าวันนี้กลับบ้านจะต้องโดนพ่อตีแม่ตีแล้วก็แม่ด่าแม่เอ็ดแม่ว่าเพราะเมื่อเช้านักเรียนขโมยเงินพ่อแม่มา500 บาท เย็นนี้จะไปเที่ยวกับเพื่อน จิตมีความสุขไหมครับ ไม่มีความสุข เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันอยู่กับนี้ครับ อยู่กับอะไรครับ หนึ่งคนเราเนี่ยอยู่กับครอบครัว แล้วอยู่กับอะไรครับ ครูใช้คำว่าเพื่อนอะไรเลย โอ้เพื่อนฝูงมีเพื่อนคนเดียวไม่ได้ต้องเป็นฝูงเลยครับ ต่อไปครับอยู่กับใคร โอ้สังคม เขาบอกว่า ผลจากการวิจัยอิทธิพลที่มีทัศนคติเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ของเด็กวัยรุ่น คือหนึ่งเขามองทางด้านครอบครัวนะครับตัวนี้เลยนะครับพบว่าวัยรุ่นที่มีการพูดคุยปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องเพศกับพ่อแม่ ฟังดีนะเกี่ยวกับเรื่องเพศกับพ่อแม่ จะไม่เห็นด้วยกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน จริงไหม ตรงนี้สำคัญแต่จะเห็นด้วยหากการมีเพศสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบคนที่มีความรักจากใครครับ จากใคร ความรักจากครอบครัวที่มีต่อใครครับพ่อและอะไร ที่มีต่อพ่อและแม่ดังนั้นเด็กที่มีเวลาคุยกับพ่อแม่เรื่องของเพศเนี่ย เด็กจะมองในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้อง มองบนพื้นฐานของความรับผิดชอบมาดูประเด็นที่2ครับ เพื่อนฝูง ผลจากการวิจัยนะครับพบว่าการพูดคุยในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงนั่นน่ะเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้จะมีแนวโน้มและมีทัศนคติกับการมีเพศสัมพันธ์คิดว่าเป็นเรื่องง่ายและเรื่องสนุกครับ น่ากลัวไหม เพื่อนนี่น่ากลัวไหมครับน่ากลัวถ้าคุยในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ในเพื่อนฝูงเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องง่ายและสนุกใครๆก็ทำได้ไม่ต้องต่อรองไม่ต้องต่อรองและไม่ต้องรอให้แต่งงาน เพราะการมีเพศสัมพันธ์ไม่อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ ดังนั้นมันอยู่ในจำกัดบนพื้นฐานการปรับปรุงตนเองในข้อที่4ว่า จงยึดมั่นในตนเองอย่าไปเชื่อคำยุยงส่งเสริมจากใคร จากเพื่อน จำไว้นะ ข้อที่3ทางด้านสังคมผลจากการวิจัยพบว่าสิ่งแวดล้อมที่เด็กวัยรุ่นอย่างพวกเราอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยหรือท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเปิดโอกาสมีเพศสัมพันธ์และยอมรับการกระทำตนเองให้มีเพศสัมพันธ์เนี่ย เด็กคนนั้นจะหลงผิดในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ครูยกตัวอย่างให้ ในเมื่อ15 ปีที่แล้วตามแถวภาคเหนือมีหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้าน ยึดประกอบอาชีพการมีเพศสัมพันธ์ที่เราเรียกว่าเพศพาณิชย์หรือโสเภณี เด็กป.5 ป.6 ถามครูประถมว่าเมื่อหนูจบป.6 แล้วหนูมีใบประกอบวิชาชีพการมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมคะ คิดว่าครูคนนั้นจะตอบว่าไง แล้วนักเรียนถ้าเป็นนักเรียนของครูเองเนี่ยเดินมาถามครูว่าหนูจบวิชาศึกษาม.6 แล้วหนูเก่งทฤษฎีแล้วหนูไปมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม แล้วนักเรียนจะตอบตัวเองว่าไง เขาจึงบอกว่าการมีบทบาทการรู้จักความรับผิดชอบการใช้เหตุและใช้ผลตรงนี้อยู่บนพื้นฐานของอะไรด้วย ครอบครัวดังนั้นผลการวิจัยชี้ชัดเลยว่ามันมีผลกระทบมากของการอบรมเลี้ยงดู การอบรมเลี้ยงดูมีอิทธิพลกับตัวนักเรียนมากในเรื่องของการรักษาสัมพันธภาพที่ดีเข้าใจไหมครับ ดังนั้นเวลา8ชั่วโมงในสถานศึกษานักเรียนอยู่กับโรงเรียนและผลจากการวิจัยพบว่าเด็กที่มีความรุนแรงในเรื่องของการทะเลาะวิวาทดังภาพนี้ ผลวิจัยผลการเก็บข้อมูลสถิติพบว่าเกิดมาจากพฤติกรรมในโรงเรียน จริงไหม8 ชั่วโมงนักเรียนอยู่โรงเรียน อีก 2-3 ชั่วโมงนักเรียนอยู่ที่ไหน กลับไปบ้าน ดังนั้นเด็กที่มีความรุนแรง มันมีผลมาจากอะไรครับ โรงเรียน จริงไหมและที่สำคัญมาจากใครเพื่อน เพื่อนฝูง นะครับมาดูเงื่อนไขข้อที่2การปฏิบัติตนต่อผู้อื่นไปดูพร้อมกันครับ การปฏิบัติตนต่อผู้อื่นเนี่ยนักเรียนต้องปฏิบัติตนอย่างนี้ครับคือ1ให้ความร่วมมือกับผู้อื่น คือบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมหรือการดูแลการช่วยเหลือ การส่งเสริม ในสังคมของนักเรียน ให้เขาเราก็จะได้สิ่งนั้นตอบนักเรียนยิ้มให้คนอื่นนักเรียนก็จะได้ รอยยิ้มกลับมานะครับนักเรียนทำหน้าเคร่งขรึม ผลที่ท้อนกลับมากับคนที่ส่งมาก็คือทำหน้าเคร่งขรึมให้กับนักเรียนเช่นกัน 2เคารพสิทธิของผู้อื่นไม่ก้าวก่าย นะครับเคารพสิทธิผู้อื่นไม่ก้าวก่าย สำคัญครับ ตรงนี้มันเป็นระเบียบมารยาทของสังคมเลย 3ยกย่องผู้อื่นว่ามีความสำคัญ นะครับยกย่องผู้อื่นว่ามีความสำคัญ 4รู้จักสร้างความเป็นกันเอง ตัวนี้สำคัญมากที่สุดเลยครับ สร้างความเป็นกันเองอย่านับถือคนึง ว่าตนเองนั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นลูกเจ้านายเป็นลูกอะไรครับ ขุนมูลนายใหญ่ๆอ่ะอย่ายึดติดอย่างนั้นอันนั้นคือเพียงแค่อะไรครับเป็นฉากแค่นั้นเองมันมีการสูญสลายออกไปจากชีวิตเราได้มาก็เป็นไงครับเสียไปมันไม่ใช่วัตถุจีรังยั่งยืนจากตัวเรามากนัก 5รู้จักให้เกียรติและมีน้ำใจต่อผู้อื่น นะครับ รู้จักให้เกียรติและมีน้ำใจต่อผู้อื่น เอาละครับนักเรียนครูมีการบ้านให้นักเรียน1ข้อจดไว้เลยนะครับ ให้นักเรียนไปหาวิธีการสร้างสัมพันธภาพ กับผู้อื่นมานะครับ อย่างน้อย10ข้อครับอย่างน้อย10ข้อ วิธีสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น ใครก็ได้ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องคนรักแฟนบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนักการภารโรงได้ทั้งหมดเลยครับ วิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนักเรียนครับวันนี้นักเรียนได้การบ้านไป1ข้อกี่ข้อครับ1ข้ออย่างน้อยกี่ข้อ10ข้อนะครับในสัปดาห์หน้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันตนเองจากสถานการณ์เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ภายในโรงเรียนในเรื่องของการพัฒนาการสร้างเสริมสุขภาพทางเพศโอเคไหมครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับไปทำกิจกรรมตรงนี้มาชีวิตนักเรียนมีความสุขอีกยาวไกลรักษาตัวเองให้ดีไว้นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ